รักแม่ไหม รักที่สุดสุดหัวใจ ปานแก้วตา อะไรนะฮะ แม่มาครั้งแรกเลยเป็นไงบ้าง อะไรนะฮะเดี๋ยวยี่สิบไปเอกโอ้โหขอบคุณมากๆถูกใจไหมฮะ ถูกใจมากเลย ตามแต่เล็กๆเลยเหรอฮะตั้งแต่ตัวเท่านี้เลยไหมฮะโอ้โห <laughs> ถ่ายรูปนะสวัสดีครับ อะไรนะครับ โอ้ย อันนี้อันนี้คืออะไรฮะ วี ไอ พี ทุกคนที่นั่งอยู่ด้านหลังอาจจะไม่เห็นนะฮะ วันนี้เขาพกเก้าอี้ส่วนตัวมานั่งหน้าเวทีเลยฮะใกล้ที่สุดที่ไม่เคยทำมาก่อน อะไรนะ คนที่รักลูกรักนะ ขอบคุณครับเธอคือ วี ไอ พี นะฮะเราหนึ่งเลยอะไรนะ ถ่ายรูปหน่อยได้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 มาฮะมานะครับ อ่ะเรามาสนุกกันต่อเลยนะครับเพลงนี้นะจ๊ะ มาเลยฮะ ได้จ้ะ ขอบคุณครับ น่ารักมาก ขอบคุณครับ ติดตามตลอดนะขอบคุณครับ ฉันรักเธอเฝ้าเพ้อเฝ้าฝันเธอรักฉันเฝ้าฝันเฝ้าเพ้อ ขอเบอร์เธอหน่อยได้ไหมมีไอดีไลน์ขอได้ไหมเออดวงจันทร์ไม่รู้ว่าเป็นของใครแต่ว่าดวงใจพี่นี่เป็นของเธอ มันเบลอเบอร์ว่ารักแท้ปะ แบบแบบว่ารักเธอ แค่คุณส่งยิ้มผมก็มีแรงใจ อย่าเพิ่ง bye bye แล้วเดินไปจากผมหยุดสักนิดอย่าเพิ่งคิดคืนคมถ้าคุณฟังผม ผมก็ขอบเตียงครับแพ้ขอบตาครับแพ้ขอบคุณครับแพ้ ถูกแล้ว อยู่คนเดียวนั้นมันฟุ้งซ่านมีเธออยู่ข้างๆนั้นมันฟุ้งฟิง พูดไปแล้วทำไมทำนิ่งฉันพูดจริงๆไม่กลอกกลิ้งนะควันตา เวลาไม่เคยคอยใครแต่ว่าหัวใจพี่นี่ยังคอยเธอ มันเบลอเบลอว่ารักแท้ยังไง แบบแบบว่ารักเธอพร้อมกันแค่คุณส่งยิ้มผมก็มีแรงใจ อย่ อย่าเพิ่ง bye bye แล้วเดินไปจากผมหยุดสักนิดอย่าเพิ่งคิดพื้นผมถ้าคุณฟังผม ผมก็ขอบเตียงครับแพ้ขอบตาครับแพ้ขอบคุณครับแพ้ ถูกแล้วเฮ้ขอบคุณมากครับ พร้อมกัน
ลมมันแรงนะคะแม่ใส่มงกุฎได้แป๊บเดียวนะคะ แล้วแม่แม่มอบอะไรก็จะหลุดนะคะแม่ แล้วก็ลมมัน่แรงปีกมันหลุดนะคะไอ้มงกุฎมันจะหลุดจากอ่าศีรษะ
แค คุณส่งยิ้มผมก็มีแรงใจ อย่าเพิ่ง bye bye แล้วเดินไปจากผม
น้องนะคะ น้องเลยเก็บไปแล้วนะคะแม่
หยุดสักนิดอย่าเพิ่งคิดคืนผมถ้าคุณฟังผม ผมก็ขอบเตียงครับแพ้ขอบตาครับแพ้ขอบคุณครับแพ้แค่คุณส่งยิ้มผมก็มีแรงใจ อย่าเพิ่ง bye bye แล้วเดินไปจากผมหยุดสักนิดอย่าเพิ่งคิดคืนผมถ้าคุณฟังผม ผมก็ขอบเตียงครับแพ้ขอบตาครับแพ้ขอบคุณครับแพ้ ถูกแล้วจะไม่ฟังผม ผมขอแพ้ก่อนครับแพ้มาก่อนครับแพ้ลาก่อนครับ